โกโกวา
ยายเต้นด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เรากางสาดเล่นน้ำใช่ไหมคะพี่กะลี่
ใช่
โอ้โห เธอมาโอ้โหเธอมาพิดน้ำพิดน้ำไปเล่นสไลเดอร์กันเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าตอนนี้พี่ใหม่กำลังทำอะไรอยู่นะคะพี่ใหม่กำลังเตรียมของอ๋อเลยนะอ่ะโชว์โชว์โชว์ วู้
เดี๋ยวไปติดด้วย
โอ
ไม่หม้ ด
นี่นะคะพี่ใหม่ทำอะไรคะ
มาล่าค่ะ
หม่าล่านะคะนี่
ปีนี้ก็โดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนเดิมนะคะ
นะคะ ตอนเดียวเดียวดายที่ไหนคะนี่ไงมีคุณยายด้วยนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ย่างหมูนะคะย่างเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีหม่าล่าชาบูหมูกระทะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เอาเต้นเลยใช่ไหมพี่ใหม่ เอาเต้นเต้นเต้น ยายเต้นด้วย เอาพี่เกยกหน่อยพี่เกยกหน่อย เอา เอาเต้นด้วยกันหน่อยเต้นด้วยกันเอาเต้นเต้น นี่นะคะเอารวมตัวกันหน่อยรวมตัวกันหน่อยเต้นเต้นเต้น อุ้ยมาทำไมเราฉันแกง นี่นะคะนี่นะคะโอ้โหโอ้โห
เอาเต้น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 
สนุกสนานสนุกสนาน นี่นะคะแผนกย่างหมูของเราพ่อแบงค์นะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราทำอะไรกินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเล่นน้ำกันตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะคะ
เล่นน้ำรอบที่สาม
นี่ ใช่โอ้โห สนุกสนานนะคะพี่ใหม่ก็ลงไปเล่นกับน้องแล้วนะคะ ครับ อะไรลูก โชว์โชว์
ที่ทำมาไงอ่ะ
โชว์เล่น
ไม่เข้าใจที่มันเลยว่ามันที่ไหนเขามาตั้งไงนะ
ยังไม่อยากเปียกหมด
โอ้โห เสียใส่หน้ามิมี่อยู่ตรงนี้นะคะมิมี่ นี่คุณพ่อก็ย่างหมูต่อไปนะคะตอนนี้มีชาบูแล้วนะคะ ครับไปเลย นี่นะคะตอนนี้พี่ใหม่ก็จะลงน้ำสไลเดอร์ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเลย น้ำกระจายน้ำกระจาย
จ่ายเลย
นี่ตอนนี้มิมี่อยู่ที่รถนะคะนี่อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
สงกรานต์ไม่เปียกก็แปลก
มิมี่อยากเล่นเหรอมิมี่ ครับ ดูนะดูนะโอ้โห
น้องมีจุกนะคะ
วันนี้เราทำมา3จุกเลยใช่ไหมโอ้โห เกลลี่ก็เป็นพี่ใหม่แทนนะตอนนี้ <laughs> เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะคะ อ้าว
ไม่มีอารมณ์เต้นเลย
หันหน้ามาทำไมหันหน้ามา เอาเต้นเจ้าเจ้า <laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของแล้วนะคะอะไรคะพี่ใหม่ <laughs> ล้างยังไงให้สไลด์เข้าตานะคะนี่พี่ใหม่มาเป็นคนล้างของนะคะแล้วก็ไม่เก็บของด้านนอกนะนี่กำลังขัดค่ะเป็นไงพี่ใหม่อิ่มไหมคะวันนี้
อิ่มค่ะ
อิ่มมากท้องบานเลยใช่ไหมคะ
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน
โอเค <laughs> จะหลับแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่านะคะเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากินกันตั้งแต่3 โมงเนาะพี่ใหม่เนาะ
ใช่3 3 4 5 6 ทุ่ม 2 ทุ่ม 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงกับการกินนะคะทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดูเกลลี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันเลยเนาะไป นี่นะคะทุกคนเกลลี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะเป็นไงคะเกลลี่วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะเพิ่งเล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ย
สนุกมากเลยใช่ไหมคะ เพิ่งเล่นน้ำเสร็จเราเล่นกัน3 รอบเลยนะวันนี้ใช่ไหมคะ4เลยเหรอโอ้4 รอบเลยนะคะกำลังจะช่วยคุณพ่อเก็บของนะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันแล้วอ้าวทำไมไม่ลงแล้วครับมา <laughs> พี่เกียวเก็บของเฉยๆครับโอเคค่ะทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็มากินเลี้ยงในวันสงกรานต์เล็กๆน้อยๆนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย